Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ในกระทะเดี๋ยวเราก็เอาฝา อบเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนชมตอนที่มันสุกแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวพี่ศิรินะคะจะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะเพื่อนๆวันนี้เราหมกเราไม่ห่อใบตองเนาะเพื่อนๆเราหมกหม้อนะคะ ก็เราไปดูวัตถุดิบเลยค่ะนี่ หน่อไม้นะคะเป็นหน่อไม้สด นะคะหน่อไม้สดเขาเอาไปเผานะแล้วก็เอามา ซอยเป็นเส้นๆนะเพื่อนๆเอาส้อมซอยเป็นเส้นๆนี่ อันนี้ก็ พี่สาวที่ดูบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาให้ค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ อันนี้ก็จะมี ต้นหอมผักชีลาวนะใบแมงลัก อันนี้เราปั่นพริกนะ พริกตะไคร้หอมกระเทียม นะปั่นหยาบๆนะคะปั่นหยาบๆแล้วก็สูตรนี้จะมีข้าวเบือนะแช่ไว้ เกลือนะ ปลาร้านะคะน้ำปลา อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ทำสำหรับเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะเพื่อน ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนวิธีการทำนะคะเพื่อนๆไปติดตามชมเลยค่ะ จากเพื่อนๆเราก็มาชมวิธีการทำเนาะสิ่งแรกนี่เราก็จะคลุกกับกระมังนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ พื้นที่มันแคบ ก็เอาหน่อไม้นะหน่อไม้ ใส่ลงไป ในกระมังก่อน ชามกระมังนี้เราก็จะนำมาคลุกเนาะแล้วตีหน่อไม้มันออกมา ให้มันจับก้อนให้มันเป็นเส้นๆก็ใส่เนื้อหมูรวมลงไป พริกเครื่องแกงที่เตรียมไว้เนาะ ถ้าใครไม่ปั่นก็ใช้โขกก็ได้นะเพื่อนแต่คราวนี้วันนี้ที่ใช้ปั่นเพราะว่าไม่ต้อง โขกก็ได้เพราะว่า ไม่ต้องตำให้ละเอียด ใช้หยาบๆก็ได้ค่ะนี่ แล้วก็ ข้าวเบือ ถ้าไม่มีข้าวเบือก็เอาเป็น ใช้เป็นแป้งเท้ายายม่อมก็ได้นะสักนิดหน่อยหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ นิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อนๆ หอม อันนี้ก็ จะใส่ของเด็ด ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าอันนี้เป็นน้ำปลาร้าที่ซื้อมาสำเร็จรูปแล้วนะ3 ทัพพี ก็ตามด้วย น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลานะเพื่อนๆเอาน้ำปลา ก็ใส่ไป ประมาณ1 ทัพพี นะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เราจะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามแล้วแต่ความชอบ นัวเยอะก็ใส่เยอะ ชอบนัวน้อยก็ใส่น้อยนะเพื่อนๆนี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สูตรพี่ศิริไม่ใส่ไข่นะเพื่อนๆนะ ไม่ใส่ไข่ เพราะว่าเราใส่ ข้าวเบือลงไปแล้ว นี่ หอมแล้วค่ะ ถ้ากลิ่นมาเนี่ยแสดงว่า อร่อยแล้ว คนให้มันเข้าเนื้อนะเพื่อนๆนะ ถ้ามีเวลาเยอะก็จะหมกเป็นห่อๆเนาะ เอาใบตองบ้าน สวนพี่ศิริเยอะมาก แต่วันนี้ไม่มีเวลา ทำหลายอย่างเลยไม่มีเวลา เวลามี24 ชั่วโมง แต่ทำหลายอย่างก็เลยเวลาหายไปหมด เสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ ดมก่อน ยังไม่ เดี๋ยวเราเติมปลาร้าอีกหน่อย มันยังไม่เหมือนไม่นัว อีกสักนิดหนึ่ง เอาอีกสองกระบวย สองทัพพี สองทัพพี เดี๋ยวก็ตามด้วยน้ำปลาอีก ครึ่งทัพพี สักหน่อย ผงนัวอีกนิดนึง ให้มันนัวๆพอ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยเพื่อนๆ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ นี่ สวยงามพระรามแปด สีสัน เดี๋ยวเราดมกลิ่นก่อน เดี๋ยวเราก็ จะมาดู ว่าเราจะหมกใส่หม้อยังไงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดู ต่อที่เราจะเอาลงหม้อนะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ หม้อที่เราจะเอาใส่ เอาเนื้อห่อหมกใส่ลงไป แล้วเราก็จะนำเป็นนึ่ง นี่เอาใบตองรองลงไป ก็ใส่หมกลงไป เรียกว่าหมกหม้อเลยค่ะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่มีเวลาประยุกต์เอานะคะเพื่อนๆ ไม่มีเวลาไม่มีใบตองนี่นะ เอาหม้อมาทำอย่างนี้เลยค่ะ ปลาร้าก็หอมๆเลย หอมๆนัวๆเลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะแยก มีหม้อที่สอง แล้วก็ใส่ โรยใบ แมงลักลงไป คลุกลงไป จะได้หอมๆ เราก็เอาไปนึ่งเลยเพื่อนๆนะคะ เราก็มาตามดูตอนที่สุกแล้วเนาะ สวยงามไหม ดูนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นชัดๆ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้อีกอันหนึ่ง เมื่อกี้มันไม่พอเนาะ แล้วก็ ใส่กระทะก็ได้นะเพื่อนๆนะ มีกระทะก็ใส่กระทะ มีหม้อก็ใส่หม้อลงไป เมื่อกี้เราเอาไปนึ่งนะ เอาไปนึ่ง ได้ยินเสียงเดือดไหมเพื่อนฟุบฟัดฟุบฟัดฟุบฟุด อันนี้เราไม่นึ่งนะ เราใช้กระทะนี้เราจะไปอบเลยนะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อน ตอนแรกเราก็เปิดไฟกลางก่อนแล้วก็เป็นไฟอ่อนอบเลย นะ มีเพื่อนๆ FC อยู่ต่างประเทศนะ คนไหนที่ชมแล้วมันหาใบตองยากนะ ก็ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ใส่ลงไปในกระทะเลย ก็อบ ยินเสียงเดือดไหมเพื่อน กำลังนึ่งอยู่ เดือดฟดๆอยู่ เดี๋ยวก็ โรยผักลงไป ข้างหน้า โรยลงไปแต่งหน้าลงไป จะกินของอร่อยก็ต้องช้าๆใจเย็นๆ เดี๋ยวเราก็ใช้ฝาอบเลย นะ ใช้ฝาอบ ลงไป จะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็เอามาตั้งอบเลยนะนี่ นะคะปิดฝาเลย อบแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราก็จะเปิดไฟกลางนะคะให้ร้อนจากนั้นเราก็ลดเป็นไฟ อ่อนๆนะคะ ค่อยๆอบไป นะคะ เราก็มาตามชมตอนที่สุกแล้วเนาะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่สุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ สำหรับเมนูหมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่ศิริได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.